เรียนท่านประธานที่เคารพกระผมนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยขอตอบอข้ออภิปรายของท่านประเสริฐพงศนวัฒนะครับที่ท่านได้ตั้งยติในการอภิปรายกล่าวหาผมซึ่งท่านกล่าวหา ผมนั้นในข้อกล่าวหาที่ท่านเขียนในยติผมถือว่าผมไม่ได้ปฏิบัติตามที่ท่านกล่าวหาแต่อย่างใดไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขาดคุณธรรมจริยธรรมใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ให้ตนเองและพวกพ้องไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสําคัญผมถือผมถือว่าข้อกล่าวหาที่ท่านกล่าวหาผมนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ ขออนุญาตท่านประธานไปที่คําวินิจัยอของผู้ตรวจการแผ่นดินข้อพิจารณาเลยครับขออนุญาตอ่านด้ครับท่านประธานครับเพราะว่ามันเป็นสาระสําคัญที่ท่านกล่าวหาผมเมื่อสักครู่ผู้ตรวจการแผ่นดินได้พิจารณาข้อเท็จยิงและข้อกฎหมายข้างต้นแล้วเห็นว่ากรณีร้องเรียนศูนย์อำนวยการเดินสํารวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชดําเนินการลังวัดเพื่อออ,อกโฉนดที่ดิน ทั้งจํานวนสามแปลงทับซ้อนกับที่ดินบริเวณที่ผู้ร้องเรียนครอบครองทําประโยชน์นั้นตามรายงานชี้แจงข้อเท็จจริงพบว่าบริษัททีีไอยยโพลีนพาวเวอร์จำกัดมหาชนเป็นผู้มีชื่อถือสิทธิครอบครองตามหลักฐานหานังสือรับรองการทําประโยชน์นสสามกเลขที่4ี่สามเจ็ี่สามและ439ตเาตบ้านนาปัจจุบันตบลตลิ่งชันอำเภอจนะจังหวัดสงขลา และจากการที่ศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชได้เดินสำรวจจัดรูปแปลงโฉนดที่ดินด้วยระบบ RTK GNSS Network อาศัยโดยอาศัยระวางรูปถ่ายทางอากาศและระวางแผนที่ซึ่งลงหมายรูปแปลงเชื่อมโยงต่อเนื่องกับที่ดินแปลงอื่นๆผลของการรลังวัดปรากฏว่าตำแหน่งที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส .3 กทั้ง3แปลง ตั้งอยู่บริเวณเดียวกับตำแหน่งที่ดินที่ผู้ร้องเรียนครอบครองทำประโยชน์กรณีจึงเป็นการโต้แย้งสิทธิในที่ดินซึ่งเจ้าหน้าที่เดินสำรวจได้ดำเนินการระเบียบกรมที่ดินว่าด้วยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินและสอบแนวเขตที่ดินพศ .2543 ข้อ31ประกอบข้อยี่แล้วปัจจุบันศูนย์อำนวยการเดินสำรวจประจำปียุบประมาณ2563ได้สิ้นสุดโครงการและส่งมอบพันที่ค้างดำเนินการต่อหรือหันที่มีเหตุขัดข้อง ให้แก่สำนักง,งานที่ดินจังหวัดสงขลาสาขาจันะในการดำเนินการต่อขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและเอกสารในการพิจารณาคำสั่งสอบสวนเปรียบเทียบตามมาตรา60แห่งประมวลกฎหมายที่ดินและยังไม่มีการออกโฉนดที่ดินตามโครงการเดินสำรวจในแปลงที่มีการคัดข้านแต่อย่างใดจึงเห็นว่าศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชได้ดำเนินการโดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว ดังนั้นกรณีตามคำร้องเรียนจึงเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นไปตามมาตรา2 2งวงเล็บกตามประกาศผููตรวจการแผ่นดินพศ2562ซึ่งกำหนดเรื่องที่ผูต้ตรวจการแผ่นดินไม่รับไว้พิจารณาตามมาตรา37วงได้บ8แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมน,นูญว่าด้วยผูต้ตรวจการแผ่นดินพศ2 5 6 0คําคำวินิจฉัยและข้อเสนอแนะอาศัยเหตุด,ดังกล่าวจึงเห็นควรสั่งยุติเรื่อง ร้องเรียนในเรื่องนี้ตามมาตรา37วรรคสองแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินพศสองพันหิบโดยให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินแจ้งผลการวินิจฉัยให้ผู้ร้องเรียนจังหวัดสงขลาและกรมที่ดินทราบต่อไปลงชื่อพลเอกวิทวัฒนร,รัชตานันประธานผู้ตรวจการแผ่นดินท่านประธานครับนี่คือสิ่งที่จะ ได้กล่าวเรียนท่านประธานว่าเรื่องที่นำมากล่าวหาผมว่าไปใช้อำนาจหน้าที่แล้วก็มีการาไปออกข่าวประชาสัมพันธ์ว่าได้เอาที่ดินของประชาชนไปให้ในายทุนอะไรนะั้นเป็นการกล่าวหาเท็จทั้งสิ้นท่านประธานนะมันเป็นการพิพาทเรื่องสิทธิครอบครองที่ดินซึ่งปกติก็มีการพิพาทกันอยู่ก็ไปว่ากันในศาลซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้วินิจฉัยแล้วว่าให้ดําเน,นินไปตาม ประมวลกฎหมายที่ดินซึ่งบัดนี้เจ้าพนักงานที่ดินเขาก็ได้ใช้อำนาจตามมาตรา60ก็คือวินิจฉัยครับว่าระหว่างผู้คัดค้านกับผู้ร้องเนี่ยใครมีสิทธิด,ดีกว่ากันใครมีสิทธิด,ดีกว่าแล้วถ้าชี้แล้วใครไม่เห็นด้วยก็ต้องไปฟ้อมศาลภายใน60วันเขาฟ้องเขา,ว,าวินิจฉัยให้คนที่มีชื่อในนศสามกมีสิทธิ์ดีกว่าคนที่มาร้อง ปากเปล่าไม่มีหลักฐานอะไรเลยว่าที่ดินแปลงน,นั้นเป็นของเขาก็ชี้เจ้าหน้าที่ที่ดินเขาก็ชี้ให้คนที่มีชื่อในเอกสารสิทธิ 1, 2, ์นสสามกมีสิทธิดีกว่าคนที่ไม่เห็นด้วยเขาก็เอาเรื่องไปว้องสารเป็นเรื่องปกติทางแพ่งไม่เห็นเกี่ยวกับผมตรงไหนเลยครับไปประจิตะต่อไปจับแพะชนแก่ตัดแปะเอกสารเอามาว่าผมมากล่าวหาผมผมกราบเรียนกับท่านประธานได้ว่าผมขอเอกสารจาก สำนักง,งานที่ดินมาบอกว่าเรื่องนี้มีการพิพาทกันอยู่และก็บริษัทเอกชนก็ไปแจ้งความดําเนินคดีกับผู้บุกรุกอยู่เพราะในเหตุที่แจ้งเพราะเขาปรากฏว่าวันที่เขาไปนําชี้นี่แหละมีคนมาบอกว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่เขาครอบครองก็เลยไปชี้ว่าถ้าจะคุณอบครองคุณก็บุกรุกก็ไปว่ากันไม่เกี่ยวอะไรกับผมที่ดินแปลงนี้อย่าบอกว่าเป็นออกมนดที่ผมไปเอาเอกสารมาดูเอกสารที่พิพาทกันในแปลง437เนี่ย ออกมาตั้งแต่ปี2,517นะครับเอกสารแปลงนี้เอกสารที่นำมาสู่การที่บอกว่า,าพิพาทกันเนี่ยออกมาตั้งแต่ปี2,517แล้วมีการโอนกรรมสิทธิ์กันมาต่อเนื่องมีการเปลี่ยนแปลงทางสารระบบสารบัญกันมาต่อเนื่องตลอดเลยครับก็เป็นเรื่องปกติที่มีการซื้อขายที่ดินกันในท้องตลาดครับไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับผมตรงไหน ทั้งสามแปลงนี้ท่านประธานครับเพื่อเพื่อเพื่อไม่เสียวเวลาท่านประธานด้วยความเคารพครับ mm. ทั้งสามแปลงเนี่ยแ,แปลงนี้ออกมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบแปดครับแปลงเลขที่สี่สามแปดนี่ครับแล้วมีทางสารบุเนี่ยมีการโอนกันมาสี่ห้าครั้งทั้งนั้นซื้อขายต่อกันมาเป็นทอดทอดทั้งนั้นแปลงเลขที่สี่สามเจ็ด สองได้มาเอกสารฉบับนี้ออกเมื่อ2 5 1 8เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่าไหนบอกว่าผมเนี่ยไปรังแกชาวบ้านครับเขาออกโดยสิทธิเขามีสิทธิที่ครอบครองซื้อขายกันตามปกติก็คือนี่คือพยานหลักฐานทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ให้เห็นร่องรอยว่าเขาซื้อขายกันตามปกติไม่ได้ไปแย่งที่ครอบครองไม่ได้ไปทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมันไม่จริงนะครับข้อมูลที่คุณออกมาอภิปรายนะ